สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับน้องภูมิอีกเช่นเคยนะครับผมที่เพจเซลภูมิล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมใครที่กำลังมองหารถวัยรุ่นทำกินนะครับผมรถกระบะสายบรรทุก รถกระบะคอกไซส์มาตรฐาน บรรทุกได้มากกว่า ห้า ตันและที่สำคัญผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมที่นี่เลยล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมเราจัดมาให้แล้วกับสับกับสาย Isuzu นะครับผมวันนี้พามาชมเจ้าตัว ISUZU D-MAX สามจุดศูนย์ นะครับผมเป็นตัว S นะ ปีนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ด้วยเป็นปีใหม่ๆไปเลยนะครับลูกค้าความสวยความงามและความพิเศษมีอะไรกันบ้าง บอกเลยตัวนี้ไมล์แท้รับประกันหลักหมื่นนะครับผมคันนี้มาดูที่ ด้านหน้าตัวรถกันนะครับผมด้านหน้าตัวรถนะครับผมตัวนี้เป็นกระจังหน้า สาม ชั้นแบบสีโครเมียมนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ใหม่มาก เงามากไม่มีรอยขีดข่วนขนแมวอาจจะมีตามอายุการใช้งานนะครับแต่รับรองว่าใหม่แน่นอนโลโก้ Isuzu สีแดงนะครับผมสวยๆหล่อๆอย่างนี้ลูกค้ารับไปเลยนะครับผมที่สำคัญไฟคู่หน้าฮาโลเจนนะครับเดิมๆจากทางศูนย์โตโยต้านะครับผมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวอะไรเลยนะครับผมรับประกันเลยนะมาดูในส่วนต่อไปกันดีกว่านะครับผม จัดให้เลยล้อแม็ก เวลตัวนี้เป็นล้อแม็กเวลจัดแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับผมคันนี้จัดทรงลงล้อเรียบร้อยให้ลูกค้าพร้อมวิ่งพร้อมซิ่งกันไปเลยนะครับผมยางปีใหม่ด้วยนะดอกยางแน่นๆร่องลึกๆติดเกาะขับขี่ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับผมตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มตัวรถเนาะอ่าตัวนี้และที่สำคัญตัวนี้มีชุดกันสาดมาติดมาให้ด้วยนะเป็นชุดแต่งหล่อๆไปเลยนะครับลูกค้าสไตล์ All New D-Max นะครับผมมาดูภายในตัวรถกันนะครับผมว่ามันจะใหม่กันขนาดไหนมาเริ่มที่จุดแรกเลยระบบตัวนี้เป็นตัว S นะครับผมจะเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะกระจกซ้ายขวามีระบบล็อกกระจกด้วยนะครับผมตัวนี้อ่าและที่สำคัญตัวนี้พวงมาลัย power สามก้านระบบ Airbag คู่มาคู่หน้าจัดมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับผมเครื่องเสียงสามารถต่อสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี หรือจะใส่ ซี ดี ดี วี ดี ได้เหมือนเดิมเดิมๆจากทางศูนย์ Air Manual เครื่องเป็นระบบเกียร์ดีเซลนะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับผมลูกค้าเบาะหนังสีเบจอย่างนี้ลูกค้ารับไปเลยนะครับผมอ่า นี่ครับสีตามหาที่ใครๆหลายคนต้องการนะครับผมสีบรอนซ์เงินนะครับผมลูกค้าดูความสวยงามของตัวรถกันนะครับผมล้อด้านหลังจัดให้เป็นล้อกระทะผ่านนะครับผมตัวนี้เป็นยางบรรทุกนะครับผมลูกค้าขับไปบรรทุกของหนักได้อย่างแน่นอนนะครับผมตัวนี้ และที่สำคัญตัวนี้จัดคอกไซส์มาตรฐานมาให้ลูกค้าได้รับชมและได้ใช้งานกันอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้จัดเป็นคอกมาตรฐานแซมเลดนะครับผมสูงเมตรสามห้านะครับผมลูกค้าอ่าด้านหลังนี่เดิมๆความสวยงามแม็กไรเนอร์ใหม่ๆเลยนะครับผมทำความสะอาดนิดนึงเนาะอ่าตัวนี้ รับไปใช้งานได้อย่างคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์อย่างแน่นอน มาดูในส่วนด้านล่างนะครับผมเราเสริมแหนบมาให้ลูกค้าพร้อมบรรทุกกันแล้วนะครับผมและที่สำคัญตัวนี้จัดให้เป็นตัวเพลาลอยนะครับผมลูกค้าสายบรรทุกใครตามหาอยู่แนะนำเลยคันนี้ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน พร้อมยางอะไหล่ให้หนึ่งเส้นนะครับ ลูกค้า มาดู ความสวยงามของตัวรถนะครับผมสีบรอนซ์เงินสีตามหาอีซูซุเนาะแนะนำเลย ใครที่กำลังหารถบรรทุกอยู่ ใช้สำหรับวิ่งงานขนผลไม้ขนทุเรียน ขนผลไม้ ขนมะพร้าวจัดไปเลยคันนี้จัดมาให้แล้ว แม็กก็จัดให้ล้อบรรทุกด้านหลังก็จัดให้อีก พลาดไปแล้วจะผิดหวังนะครับ ลูกค้า หากใครสนใจนะครับผมคันนี้ผ่อนอยู่ในราคาเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผมหากใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ ศูนย์ เก้า ห้า นะครับผมภูมิล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการครับ